ไม่น่าห่วง รู้สึกว่าไม่รู้นะเราเราเราพี่ก็ขึ้นศาลอยู่อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อย แต่ เอ่อพอ
ดูจาก สิ่งที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
พี่อ้อได้เจอเจอกับฝั่งนู้นไหมครับ
ดู เจอค่ะเจอ
เขาเขาออก
ได้พูดคุยไหมฮะ
น้องก็น้องก็ยักคิ้วให้
ยักคิ้วให้
เราก็ยิ้มคือ
เขาจำหน้าได้
โอ้จำหน้าขนาดนี้น่าจะจำได้
พี่อ้อคนสวยใครๆจำจำไม่ได้ยังไง
แสดงท่าได้ไหมฮะยักคิ้วยังไง
ก็หันมามองหน้าแล้วสบตาเราก็เลยยักคิ้วอย่างนี้เขาก็ยักคิ้วให้เราเออ
สบสบตาแบบไหนพี่พี่อ้อสบตาแบบไหน
ก็มองอย่างเงี้ยเขาก็มองเขาก็จ้องเราแล้วเขาก็จ้องไม่หยุดเราก็อย่างนี้ให้เขาก็ยักคิ้วให้แค่นั้น
ตามองตาสายตาก็จ้องมองกัน
คือเขาเป็นเด็กอ่ะ
ทำหน้าแบบเป็นมิตร
อ่าเขาเขาเป็นเด็กค่ะเราไม่ได้อะไรกับเขาอยู่ ไหว้ใครคะ ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ไหว้ ไม่ไหว้คือก็ต่างคนก็ต่างต่างเข้าไปใช่ค่ะเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับในส่วนนั้นเนาะ
ในศาลเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้ว
และเด็กก็คือผ้าขาวเนาะเราก็ไม่
ความมีมารยาทแต่อยู่ที่ว่าพฤติกรรมอะไรที่ที่เขาอาจจะแสดงในนั้นอ่ะเราเราไม่สามารถที่จะไปพูดได้ มันอยู่ที่ผู้ใหญ่ที่จะคอยสอนเขามากกว่าในส่วนของเราเราโตแล้วเรามีวุฒิภาวะ พี่ก็คงไม่ไปนั่งหวีดร้องอะไรอยู่ข้างในแน่นอน
เห็นทุกคนออกมาไม่ว่าเป็นคุณอี้อาจารย์จตุรงค์ยิ้มแย้มกันออกมาเลยนะฮะเนี่ยนะ ยิ้มแย้ม
<laughs> ต้อง
ฮะ
ต้องถาม
ยิ้มแย้ม
ยิ้มแย้ม
ใช่
มีความสุขมากเลย
ขอบคุณค่ะ อ่ะสัมภาษณ์อีได้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง
ครับ
ไม่น่าห่วงใช่ไหมครับ
ตอนนี้อยู่อยู่ระหว่างการ
คือเรื่องคดีไม่น่าห่วงแต่ว่าผมว่ารูปแบบที่เราเป็นห่วงก็คือว่าเราอยากให้มันมี
เสร็จสิ้นหรือยัง
การตัดสินออกมาเลยนะครับว่าผิดเรื่องอะไรอย่างกรณีวันนี้เป็นการถกกันเรื่องของว่าวิธีการทำงานของสื่อ โดยทนายเนี่ยพยายามจะบอกให้ทางสื่อมวลชนเนี่ยลบคลิปที่หลังจากมีการเผยแพร่ไปแล้วนะครับทางไลฟ์สดเนี่ยแล้วก็ยังมีการเก็บเอาไว้เป็นข้อมูลเป็น digital footprint ให้ลบให้หมด ซึ่งทางทนายฝั่งผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะว่าถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของสื่อนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยท่านก็ได้กรุณาพูดถึงเรื่องของความเชื่อนะครับผมก็มีโอกาสได้ลุกขึ้นพูดบ้างว่าความเชื่อในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันมีความผิดถูก มันมีการตัดสินถูกผิดได้ไม่ใช่แค่ความเชื่อใครๆจะเชื่อแล้วไปตีความหลักการทางพุทธศาสนาอะไรก็ได้นะครับอันที่สามเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใจผมอยากจะพูดก็คือเรื่องนี้หัวใจสำคัญมีเรื่องเดียวครับคือเอาเด็กมาแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ นะครับไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในการอะไรก็แล้วแต่ในการบิดเบือนคำสอนในการหาประโยชน์โดยไม่ชอบใดๆนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เด็กไม่ควรจะมาอยู่ในพื้นที่แบบนี้ต้องขึ้นลงขึ้นศาลแทนที่จะได้ไปเรียน
อืม
ไปเล่นไปเที่ยวไปทำการบ้านไปมีความสุขสนุกสนานตามภาษาเด็ก กลับต้องมาอยู่หน้าบัลลังก์แล้วก็ไม่ใช่ศาลเดียวนะครับเห็นเขาบอกว่าจะฟ้องเราอีก
สามสิบคดี
สามสิบคดีครับ เราจะฟ้องพวกเราอีกสามสิบคดี
สามสิบคดี
ที่พูดในศาลใช่ไหมครับ
พูดในศาลต่อต่อหน้าศาลเลยค่ะ
ครับพูดในศาลเลยครับ เราจะฟ้องพวกเราอีกสามสิบคดีเพราะนั้นพี่น้องชาวสุราษฎร์อย่าเพิ่งเบื่อหน้านะครับอาจจะต้องมาอยู่บ่อยๆเมื่อกี้คุยกันว่าอาจจะต้องมาหาที่อยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับเพราะว่าอีกสามสิบคดีผมก็เพิ่งทราบวันนี้ครับ
อีกสามสิบคดี
ครับ
ใช่ใช่
เขาประกาศไว้ว่าจะฟ้องเราอีกสามสิบคดีนี่คดีแรกครับ
อันนี้แค่คดีแรก
อามาเช่าบ้านอยู่เลยนะ
ครับ
ต้องมาอยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
เช่าบ้านอยู่นี่ครับ
อาจารย์จตุรงค์มีโอกาสได้
แหม่แชร์ไลฟ์ด้วยเป็นการ
แสดงความ ฟ้องมาแบบนี้บ้างนะ
เป็นสเกล
เออ
ไม่เป็นไรครับมาอยู่บ้านเจ๊แมน
เป็นสายสืบฝั่ง
เออ
อยู่บ้าน
นู้นหรือเปล่า
ไปอยู่บ้านเจแมนได้ทำไมล่ะฮะอะไรนะ
เจแมน
มีโอกาสได้
ก็ได้ฟังฮะก็ผมว่าเข้าใจบทบาทศาลท่านฮะศาลท่านก็ไกล่เกลี่ย ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการไต่สวนหรือกระบวนการอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพิ่งเริ่มไกล่เกลี่ยครับมันก็คือทั้งหมดคือกระบวนการไกล่เกลี่ยเราอย่าไปอินมากก็ให้ศาลตุลาการท่านทำหน้าที่ของท่านไปเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องดีครับในการไกล่เกลี่ย
อาจจะจบวันนี้ได้ด้วยซ้ำ
ถ้าทั้งสองฝ่ายยอมฮะก็คือเป็นคือคือมันเป็นอยู่ในยังยังอยู่กระบวนการไกล่เกลี่ยยังไม่ได้เริ่มไต่สวนมูลฟ้องอะไรเลยครับแค่ไกล่เกลี่ยจริงๆก็ศาลท่านก็เมตตาดีครับท่านก็พยายามไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายครับ
แต่ดูแล้วสั้นๆอีกนิดเดียวนะครับก็คือผมดูแล้วปัญหามันอยู่ที่ ปัญหามันอยู่ที่กระบวนการต่างๆที่ล่าช้ากระบวนการของภาคราชการนะครับก็คือโดยเฉพาะสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยต้องมีบทบาทมากกว่านี้ในการที่จะมาสื่อสารให้ประชาชนได้ทราบนะครับตตอนนี้ถึงแม้ว่าสำนักพุทธจะเป็นเจ้าภาพในการแจ้งดำเนินคดีหนึ่งคดีแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่พอยังจะมีเครือข่ายเพราะวันนี้ผมดูสีหน้าแววตาของบรรดาผู้ที่เป็นด้อมของเขาเนี่ยครับผมก็ยังคิดว่ายังมีคนที่หลงเชื่องมงายหลงผิดแล้วก็เข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่อีกมากถ้าหากว่ามีผู้รู้มูกูรูที่เป็นกลางอย่างอาจารย์จตุรนก็ดีใครก็ดีนะครับได้มาอธิบายในหลักการเนี่ยจะทำให้ เขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจขนาดนี้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขามั่นใจเพราะเขายังมีด้อมที่ห้อมล้อมเขาอยู่แล้วก็เขาก็อวยกันเองในดงด้อมนะครับแล้วมันก็ยิ่งทำให้เรียกว่าภูมิรู้ภูมิธรรมที่เขาอ้างถึงบ่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นการสถาปนาความศักดิ์สิทธิ์โดยเด็กคนหนึ่งซึ่งผมดูจากแววตาแล้วนะครับเราก็สบตาเขานะพี่อ้อนนะแล้วเขาทำอะไรกับพวกเรานะ <laughs> ยักคิ้วให้นะครับยักคิ้วให้เหมือนกับท้ายๆว่าเอ้ยทำอะไรกูได้เปล่าอะไรเงี้ยนะแต่เราก็ไม่ได้กังวลเพราะเราคิดว่าเด็กก็คือเด็กนะครับเราก็เห็นความยังยังเห็นความเป็นเด็กและไร้เดียงสาแต่สิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุดคือผู้ปกครองแล้วผมคุยกับทนายที่ไปด้วยนะครับผมคิดว่างานนี้นะครับ ถ้าพูดกันอย่างนี้อาจจะแรงไปหน่อยนะครับคือว่า คนที่ได้เงินเยอะที่สุดในเรื่องนี้ แล้วก็คงจะไม่พ้นทนายบางคนนะครับที่จะต้องไถไปสมมติสามสิบคดีก็ไถไปจ่ายไปเรื่อยๆ ไถไอ้ที่ลงที่ดินที่ชาวบ้านเขาทำบุญบริจาคมาด้วยจิตบริสุทธิ์สุดท้ายอาจจะต้องไปขายแล้วก็ไปจ่ายเป็นค่าทนายสำหรับบางคนนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นหายนะภัยสำหรับครอบครัวนี้เองโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าคุณชักศัตรูเข้าบ้านเองครับ
วันนี้วันนี้โอกาสที่พี่หนุ่มกรรชัยจะเดินทางมาที่ศาลเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเห็นหลาย ๆ คนก็รอกันอยู่ว่าพี่หนุ่มจะมาไหม
โดยกระบวนการวันนี้เนี่ยยังไม่มีความจำเป็นเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าให้ทนายซึ่งทนายของฝั่งจำเลยมีเจ็ดท่านนะครับเออไม่ใช่มีเจ็ดมีเจ็ดจำเลยมีเจ็ดท่านแต่ว่าทนายมีประมาณสี่ท่านนะครับซึ่งบางท่านก็รับเป็นทนายให้กับจำเลยที่สองท่านบ้างสามท่านบ้างนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ศาลท่านเมตตาท่านก็พูดถึงเรื่องของการอภัยทานซึ่งเป็นหลักการสำคัญในทางพุทธศาสนานะครับแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ยืนให้ยืนพูดเพื่อจะขอท่านว่าเรื่องหลัก การที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่หลักความเชื่อโดยปกติแต่มันมีการบิดเบือนหลักพุทธศาสนาและท่านก็ฟังแล้วก็ท่านให้นั่งลงผมก็นั่งลงนะฮะแต่ว่าโดยหลักนี้เราก็จะต้องสู้ในแนวนี้แต่วันนี้คงจะเป็นเรื่องการกระบวนการไกล่เกลี่ยซึ่งเท่าที่ผมประเมินนะครับก็คือคิดว่าไม่น่าจบครับ
ตอนตอน
เขาเพราะสิ่งที่เขาขอมันมากเกินไป
รอเราต้องรอเนาะ
เขาขอ
ครับคือเขาขอ
รอก่อนครับรอ
คือคือ
เขาขออะไรเ
ก่อนรอก่อน
อาจจะต้องมีการไต่สวนก็ได้
ขาขอให้ลบคลิป เขาขอให้ลบ
อาจจะมีเลยก็ได้เดี๋ยวเราจะ
สิ่งที่เขาขอคือขอให้ลบคลิปที่สื่อเขาเขาไม่ติดใจลักษณะว่าถ้าถ้าเป็นไลฟ์สดเนี่ยเผยแพร่ผ่านไปแล้วจบไปแต่ว่าต้องไม่เก็บไว้อีก
ถ้าเป็นสตรีมมิ่งคือไม่ไม่ได้ติดแต่ว่า digital footprint นี่ค่อนข้างซีเรียส
อ่าต้องต้องไม่เก็บ อ่าต้องต้องลบทั้งหมด ซึ่งผมคิดว่าแล้วทางทนายก็ก็
ก็สวนกลับไป
โต้โต้กลับอธิบาย
หมายถึงหมายถึงเทปของวันที่สิบแปดไหม
ทั้งทุกเทปเลยครับที่เกี่ยวข้องกับเขา
ที่เกี่ยวข้องกับที่ไม่ว่าจะมีหน้าไม่มีหน้าก็ตาม
ครับ ใช่ครับใช่ครับที่เกี่ยวข้องกับเขาเขารู้สึกว่าเสียหายและเป็นเทปที่เขาไม่อนุญาตแล้วก็ทนายก็บอกว่าไม่ได้นั่นเป็นสิทธิเสรีภาพของสื่อแล้วนอกจากสื่อที่เป็นผู้ทำหน้าที่แล้วเนี่ยยังมีสื่อโซเชียลมีเดียเราจะไปห้ามเขาได้ยังไงพี่น้องประชาชนบางทีเขาชอบคลิปนี้เขาสนใจคลิปนี้เขาก็เซฟเก็บไว้จะไปบอกเขาลบเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้อันที่สองคือผมฟังจากทนายท่านบอกว่า กรณีที่ถ้าต่อรองไม่ได้เรื่องลบคลิปนะครับเขาก็จะเรียกเงินนะครับเป็นค่าเสียหายเท่านั้นเท่านี้บาทนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เรียกไว้ด้วยครับ
ก็คือเขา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 ก็อ้างว่าเดี๋ยวจะฟ้องแพ่ง
ใช่ใช่ครับว่ามันพ่วงไปรวมอยู่ในคำคำฟ้องครั้งนี้อยู่แล้วครับ
ก็คือมีมีท้ายคำฟ้องที่
ใช่ครับว่ามีค่าเสียหายเท่าไหร่
ก็ก็ดีนะเราจะได้ดูว่าเขาเสียหายอะไรแล้วก็จะได้ตรวจสอบภาษีเขาด้วยว่าเขาเท่าไหร่
พอจะบอกตัวเลขได้ไหมครับ
เข้าใจว่าหลักล้านไหมสองล้านเท่าไหร่
น่าจะประมาณนั้นยังยังไม่รู้
ประมาณหลัก
ประมาณหก
ว่าเรื่องตัวเลข
ประมาณหลักล้านหลัก
ล้านบาท
ค่ะ
ล้าน
อันนี้ก็คือไม่เฉพาะแค่ในของของรายการของพี่หนุ่มเองแต่เป็นรายการช่องอื่น
ทุก ตตอนนี้ก็ถ้า
ที่เขาบอกว่ามีอีกสามสิบคดีค่ะ
ใช่คือจากนี้ไปผมผมกังวลว่าถ้าคดีนี้เป็นมาตรฐานในกรณีที่ว่าได้ได้นำสืบนะครับวันนี้ตอนนี้ยังไม่มีประเด็นนั้นนะครับอันนี้ผมเป็นคำพูดของผมเองนะครับคือกรณีถ้าหากว่าเราถ้าเป็นมาตรฐานว่าสื่อต้องมาลบคลิปต้องมาจ่ายเงินในกรณีที่นำเสนอข้อเท็จจริงนะครับที่ไม่ได้เติมใส่สีติดเติมแต่งไปในทางคาดเคลื่อน
ทนายได้ทนายได้อ้างถึงเรื่องของการนำเสนอข่าวเพื่อประโยชน์สาธารณะบ้างไหม
คือเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจในมุมนั้นแต่ว่าเขาบอกที่ว่าสตรีมมิ่งเนี่ยทำสดๆไปเนี่ยเขาคงจะไปแก้ความรู้สึกอะไรทันทีคงไม่ได้แต่ผลลัพธ์หลังจากนั้นเนี่ยต้องช่วยเขาไม่เผยแพร่ไม่เก็บไว้เพราะเขาถือว่าตรงนั้นเป็นผลประโยชน์ของช่องที่จะได้ไปหาประโยชน์ต่อๆไปซึ่งเขารับไม่ได้ แล้วทางสื่อทางท่านทนายก็ได้อธิบายว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพของสื่อแล้วก็ สื่อเนี่ยไม่ได้มีการตัดสินในเคสเนี้ยไม่ได้มีการตัดสินแต่ว่าให้เปิดโอกาสให้เขาทางฝ่ายเขาเนี่ยได้มาพูดแล้วแล้วหลายครั้งเขาก็ไม่มาเองแล้วก็พี่น้องประชาชนก็เป็นมาเป็นผู้ตัดสินเองนะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อใครครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราตบให้พี่อ้อหน่อยครับ
ย่อสู้สู้
พี่อพี่อี้ฮะตบมือพี่อพี่อี้อาจารย์จตุรงค์
นี่ลืมบอกตอนเข้าไปเขาบอกเขาหันมามองยิ้มหวานในฉันใหญ่เลย กลัวเลยสายตา
จะได้เป็นนารีสวรรค์